สวัสดีค่ะพวกเราทุกคน เดี๋ยวกันนะ เห็นกันไหมเอ่ย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกไลฟ์ออกกำลังกายด้วยกันนะคะ เพราะว่า มีทั้งงานนอกงานในงานหลวงงานลาดงานหลวงนะ วันนี้ วันก่อนที่พาไปดูต้นแอปเปิลใช่ไหมคะ แล้วก็ไปเก็บมาแล้วนะ เก็บมาได้เยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวจะเอาให้ดู นี่ อันนี้นะคะคือสิ่งที่เราเก็บ แอปเปิลที่เราเก็บมานะ เอาถุงใหญ่ๆไปนะคะ แล้วก็ไปเด็ดเก็บมา แอปเปิลที่ เราจะเรียกมันว่าแอปเปิลออร์แกนิกนะคะ ที่เราไปเก็บมาจากข้างทางอ่ะ ดูลูกสิใหญ่นะ ใหญ่มากเลยอ่ะ มันจะมีรสชาติที่อร่อยนะคะ อร่อย อร่อยมากๆอะเนื้อมันจะแน่นนะ แล้วก็มันจะรสชาติหวานเปรี้ยวกำลังดีนะคะ แล้วตอนนี้ตัวเองกำลังติดคือตำแอปเปิลนะคะ ตำแบบง่ายๆเลยแอปเปิลนะ ผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงโดยเฉพาะ เดี๋ยวเราจะเริ่มตำกันเลยดีกว่าเนาะ ไม่ต้องพูดเยอะ เอาลูกไหนดีนะ ลูกนี้ เอาลูก แต่ว่าแอปเปิลออร์แกนิกอ่ะ มันจะแบบ ข้างในบางทีมันมีหนอนไง เพราะว่ามันอยู่ตามทางใช่ป่ะ มีคนเขาปลูกไว้ คนนี้คือเขาว่าปลูกไว้เพื่อให้คนนะไปเก็บเอานะคะ นี่เนี่ย เราก็จะสับอย่างนี้เลยนะ โอ๊ย เดี๋ยวเอาช้อนดีกว่า มีคนน่ะเขาปลูกไว้นะคะ ปรับกล้องนิดนึง แล้วอ่ะพวกเราอ่ะสามารถเดินไปเก็บเอาได้เลย มันเป็นโปรเจกต์เหมือนกับเขาเคยคุยกับเขานะคะ เขาบอกว่า คือทางตรงเนี้ย มันเป็นทางที่พาไปดูนะคะ มันเป็น คนที่เขาชอบพาหมาไปเดินไปเลาะไปอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยบอกว่า อยากจะให้ตรงเนี้ยมันยังเป็นพื้นที่เขียวไว้นะคะ ก็เลยปลูกแอปเปิลกับลูก บีหนึ่งนะคะ ลูกนี้มันจะออกหวานๆนะ แต่มันจะเขียวๆ อร่อยนะ หวานๆเย็นๆนะคะ มันจะไม่ใช่เนื้อแบบสาลี่นะคะ อันนี้นะคะเป็นอาหารที่ โอ้ยพูดไปสับไปน้ำลายไหลไปนะคะ เป็นอาหารสำหรับสาวๆนะคะที่ ต้องการที่จะลดความอ้วนนะ บ้านเรา เมื่อก่อนนี้ตอนอยู่เมืองไทยไม่ค่อยชอบกินของพวกนี้ ไม่รู้เป็นอะไร พอมาอยู่เนี่ยมันเพิ่งจะกินแบบของอย่างเงี้ยเยอะอ่ะ เมื่อก่อนอยู่เมืองไทยเห็นเขากินยำผลไม้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอะไรที่มันเป็นน้ำน้ำฉ่ำๆเราจะไม่ชอบอะส้มอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่ามันไม่ชอบอะนะ เราจะชอบพวกทุเรียน <laughs> ลำไย ของอ้วนๆน่ะ แต่พอมากินแบบนี้นะคะมันรู้สึกว่ามันแบบ มันเย็นตัวเบาสบายดีนะคะ แล้วโดยเฉพาะ วันนี้ก็ได้คุยกับน้องอีกคนนึง พอพวกเรา 40 อัพกันมานะ เราจะมีปัญหาเรื่อง วัยทองกันนะคะ วัยทองนะถ้าไปหาหมอเนี่ยตอนแรกตัวเองก็คิดว่าเดี๋ยวจะเขียนไว้หน้าเพจกันนะคะเรื่องเกี่ยวกับอธิบายวัยทองแล้วก็เขาเรียกว่า ถ้าเราไปเอารับยาฮอร์โมนน่ะ ถ้ายาฮอร์โมนนะมันจะเหมือนกับบางคนคือร้อนๆหนาวๆตัวเองก็เป็นนะคะเริ่มเป็นแล้วคือนึกว่าเป็นไข้ <laughs> ปวดหัวเป็นไข้สรุปหมอไล่ให้ไป หมอผู้หญิงนะคะ วันนี้เราก็เลยแบบ เห็นอะไรคืออารมณ์ของเราเราไม่ได้หงุดหงิดนะคะ เพราะเราฝึกเรื่องการ ออกกำลังกายเรื่องการเล่นสมาธินั่งสมาธิกันมานะคะก็เลย จะเป็นคนที่อารมณ์ไม่แกว่งสักเท่าไหร่ ไม่รู้สิคิดว่าตัวเองใจเย็นกว่าตอนเป็นเด็กละกันละ นั่นแหละ ก็จะรู้แบบไม่ได้ซึมเศร้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะจะแบบนิ่งๆมั่นคงอ่ะ เรื่องอะไรมาก็จะแบบ จะไม่ค่อยปรี๊ดปาดเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยก็ปล่อยมันไปคือปล่อยทุกอย่าง อันไหนถ้าเรา คือฝึกไว้ว่ามันไม่ใช่เรื่อง ที่เราจะไปเปลี่ยนใครได้หรืออะไรต่อมีอะไรเงี้ยเราก็จะไม่นั่น นั่นแหละ ก็เลย มาศึกษาเรื่อง การ เป็นวัยทองอะนะ แอปเปิลเขียวเนี่ยมันเป็น ผลไม้ฤทธิ์เย็นนะคะเพราะฉะนั้น เราอะกินได้เลย นะ นี่ โอ้ยน้ำลายไหล ครกที่บ้านนะคะ อยากจะซื้อครกใหม่ด้วยซ้ำแต่ก็ยังไม่ได้ซื้อนะคะ อันนี้คือครกที่บ้าน เราจะตำส้มตำกันด้วยครกนะคะแล้วส้มตำแอปเปิลเราก็จะมีกระเทียม กระเทียม1กลีบนะคะ กระเทียมขนาดนี้เนาะ แล้วเราก็จะเอาพริก เรามีพริกนะคะ ซื้อมา จากสันติอโศกพริกขี้หนูนะคะ ออร์แกนิก ซื้อมา2ถุงเล็กๆ แบบถุงละ5บาทมั้งหรือ10บาทถุงขนาดนี้แต่ตัวเองไม่ค่อยชอบกินเผ็ดนะคะ ก็เลย จะตำได้เท่าที่ตำ แบบจะไม่ได้ แบบกินเผ็ดๆอย่างคนอื่นเขาอะ พริกก็เลยจะใช้ไม่เปลือง นะคะ หลังจากนั้น เราจะตำ เหมือนส้มตำนั่นแหละ ถ้าใครตำเป็นนะ แต่อันนี้คือตำไม่ค่อย คือกินได้เท่าที่กินนะ อันนี้นะคะ ซื้อปูดองแช่แข็งนะคะ คือปูดองนี่แหละ แล้วเอาเขาแช่แข็งเอามา มันเป็นของเวียดนามนะคะ มันจะเป็นปู ไม่ได้ปูเค็มเหมือนบ้านเราอ่ะ เขาจะดองหวานนะคะ มันอร่อยดีอ่ะ เราก็จะใส่ไปแบบ 4-5 ขาเนาะ อย่างเงี้ย ว้ายเปลืองมือ แล้วเราก็จะบุบไปนิดนึงนะคะ อันนี้มะเขือเทศนะคะ ที่เก็บมาวันนี้นะคะ เราก็ จะเอามาฝานใส่ คือแบบทำง่ายๆอ่ะ ก็กินอยู่ง่ายๆเอาจริง วันนี้ก็ล่อตื่นตั้งแต่ตีสองกว่า ฝึกโยคะไปวิ่งไปทำงาน โอ้ย สารพัด โอ้ยกระเด็น เสร็จแล้วเห็นปะ แค่นี้ มะนาว มะนาว จะบีบมะนาวไปนะคะ มะนาวไม่ต้องเยอะ เพราะว่าแอปเปิลมันจะเปรี้ยวอยู่แล้วใช่ป่ะ มันจะอมเปรี้ยวอมหวานอยู่แล้ว แล้วที่เด็ดก็คือนี่ค่ะ มันเป็นน้ำปลาร้านะคะ น้ำปรุงรส เขาเรียกอะไรอะ น้ำนัว น้ำปลาร้า ที่มีพี่ เป็นของร้านอาหาร เตี๋ยวอิงน้ำนะคะ อันเนี้ย เขาให้มา นะคะ แล้วก็ ใส่แค่ช้อนนึง อร่อยมาก ไม่ต้องปรุงอะไรเลย น้ำปงน้ำปลาไม่ต้องเลย นี่นะ ใส่ช้อนหนึ่งนะ จะหมดแล้วไม่รู้ไปซื้อที่ไหนเนี่ย ให้เขาส่งมาให้ได้ไหม เจ้าของร้านเตี๋ยวอิงน้ำได้ยินไหมคะ ส่งมาให้หน่อย หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอา แอปเปิลตำไปนิดๆนะคะ ครกก็น่าสงสารเนาะ เดี๋ยว จะไปซื้อครกใหญ่ละ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ไม่ โอ๊ย กระเด็นน่ะ เมื่อก่อนนี้ไม่ค่อยชอบกินของพวกนี้ไง ก็เลยไม่รู้จะซื้อครกมาไว้ทำอะไร นอกจากตำอะไรสักอย่าง เดี๋ยวนี้จะชอบแล้ว ว้าย น้ำลายไหลแล้ว ไม่ต้องปรุงเลยนะคะ เอาง่ายๆ ซอสเนี่ยของเตี๋ยวอิงน้ำนะ ไม่รู้เขาด่าหรือเปล่าเนี่ย ถ้าพูดอย่างนี้ <laughs> ไม่ต้องปรุงอะไรเลย เขาให้มาตอนไปเมืองไทย เมื่อปีที่แล้ว ตอนแรกก็ไม่อยากเอามา เพราะเราเป็นคนไม่ค่อยชอบกินใช่ไหม เราเป็นคนไม่ค่อยชอบกินของพวกนี้เราก็เลยแบบ อ๋อ นี่นะ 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 เดี๋ยวจะให้ดู อร่อยมาก ดูสิ น้ำปลา น้ำเปลือไม่ต้องปรุงนะคะ อันนี้เป็นคนกินไม่รสจัดนะ แต่ว่าถ้าใครกินรสจัดรสจี๊ด อร่อยมาก แล้วเย็นนี้นะ เพราะว่าวันนี้ออกกำลังกายเยอะใช่ป่ะ เราก็ กินไข่ กินกับไข่ต้มก็ได้ ต้มไข่เอาไว้นะคะ ชีวิตง่ายๆ เพราะว่าทำงานด้วยอะไรด้วยมัน ใช้ชีวิตเยอะๆไม่ไหว ร่างกายเราก็หมดแรงนะคะ เราก็จะผ่าไข่อย่างนี้นะ โอ้ยไข่ ไม่สุกมากเละเลย ช่างมัน กิน2ลูก ทำไม่สวยอย่าว่ากันนะจ๊ะ โอ้ย นี่แน่ ไข่ย่างมะตูม แล้วเราก็จะกินลูก เย็นนี้นะคะ อาหารก็คือจะเป็นตำแอปเปิล <coughs> ไข่2ลูกนะคะ อันนี้นะคะคือลูก โอ้ ภาษาดอยเขาเรียกอะไรวะ เดี๋ยว คักทูไฟกัน อันนี้นะคะมันจะเป็นแพ็คแบบนี้นะ มันจะเป็นลูกของต้นบอระเพ็ดนะคะ ถ้าไปสเปนน่ะจะมีเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็สามารถกินได้นะ เดี๋ยวจะผ่าให้ดูนะคะ อร่อยดีอ่ะ มัน ชอบอ่ะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะหวานหวานแบบ หวานหวานจืด จืดเจือนะคะ เดี๋ยวจะเขียนชื่อไว้หน้าเพจนะ มันชื่ออะไรนะ มันจะเรียกยากนิดนึงนะคะ นี่ มันจะมีเม็ดด้วยนะ แต่ชอบมากเลย มันจะหวานแบบ หวาน จะเหมือนแตงโมก็เหมือนนะ แต่ว่ามัน แตงโมมันจะมีน้ำรสชาติน้ำนะคะ แต่อันนี้มันจะเป็นแบบหวาน หวานเจือนๆน่ะ คือหวานบอกไม่ถูก นี่แหละค่ะ เหมือนมะเขือเทศเลย วันนี้นะ เราก็ได้ละอาหารเย็นหนึ่งมื้อนะคะ แค่นี้แหละกินแค่นี้จริงๆนะคะ ถ้ายังไม่อิ่มอีกก็ เอาข้าวสักขยิบมือก็ได้ กินในพวกนี้ไปก่อนก็ได้ หรือว่าเอาข้าวนะคะ ถ้าใครจะลดความอ้วนน่ะ หาแบบ ถ้วยเล็กๆนะ ถ้วยเล็กๆก็หมด นี่ไง เอาให้ได้สักแบบ ปลายๆถ้วย ครึ่งถ้วยก็ได้นะคะ แล้วก็พอนะ อันนี้คือการเป็นทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ต้องการที่จะลดความอ้วนนะคะ แล้วก็ คนที่อ้วนนะคะ ให้พยายามกินอาหาร ฤทธิ์เย็นนะคะ อาหารฤทธิ์เย็นนะคะ เข้าไปดูตามเพจต่างๆนะคะ เพจของหมอเขียวก็ได้ เพราะว่า มันจะช่วยเรื่องกลไกของการผอมได้เร็วมากเลยนะคะ ลองเข้าไปศึกษาดูนะ อาหารฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นนะคะ ฤทธิ์เย็นก็คือเช่นแตงโมแตงกวามะเขือเทศ ฤทธิ์ร้อนนะคะ ก็จะเป็นแบบพวก กะเพราตะไคร้ทุเรียนลำไยอะไรอย่างเงี้ยลองสังเกตดูนะคนอ้วนๆส่วนใหญ่นะคะเขาจะพวกเราอ่ะคือเมื่อก่อนตัวเองก็เป็นไงก็จะชอบกินของพวกนั้นคือมะละ ของเผ็ดร้อนทุเรียนลำไย แต่คนผอมๆลองดูเหอะเขาจะกินแต่ของแบบลิ้นเย็นๆเช่น ส้มตำหนุนนี่นั่นอะไรของเขาของอาหารเปรี้ยวผลไม้เปรี้ยวๆอะไรเงี้ยเขาจะเป็นกันอย่างไงนะ โอเค งั้นวันนี้ ลากันแค่นี้นะคะมาเร็วๆไปเร็วๆนะคะแล้วก็ออกกำลังกายกันไปเพราะว่า หวังว่าพวกเราคงมีไอเดียต่างๆนะคะพยายามที่จะทำให้เห็นว่าไอเดียต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยเราสามารถทำในชีวิตประจำวันของเราได้แล้วมันก็ประหยัดกับตัวเราด้วยนะคะยิ่งตอนนี้เศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้เนาะเราต้องสมควรที่จะประหยัดเรานะคะเพื่อที่เราจะได้มีเงินเซฟเผื่อเอาไว้ ทำอย่างอื่นเนาะมันจำเป็นต้องใช้นะคะอย่างเงี้ยมันประหยัดด้วยนะผลไม้อะไรมีที่บ้านก็ adapt ใช้เอานะไม่จำเป็นต้องไปหาแอปเปิลหรืออะไรเงี้ยคือตำแตงก็ได้ตำมะละกอก็ได้อะไรก็ได้เมืองไทยนะคะของเยอะแยะนะทำกับข้าวกินเองมันก็จะถูกนะคะบางทีซื้อมา แกงถุงหนึ่งนะมันก็แพงเนาะแต่ถ้าเราพวกเราต้องการประหยัดอันไหนประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะโอเคงั้นวันนี้ลากันไปบ๊ายบายสวัสดีค่ะ